สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหารายได้เสริมนะครับในส่วนของยอดเงินที่ผมได้รับมาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 200 บาทนะการทำเงินนะครับทำได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับในส่วนของการถอนเงินเนี่ยผมถอนผ่านในส่วนของบัญชี Shopee Pay เนาะใครที่กำลังมองหาการหาเงินออนไลน์นะครับในการเติมเงินเข้าที่ Shopee Pay โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินในการทำเนี่ยดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหารายได้ออนไลน์นะครับบนมือถือจะเป็น Android หรือว่า iOS ก็สามารถทำได้นะการทำเงินนะครับไม่มีค่าสมัครไม่มีการลงทุน ไม่ต้องไปเชิญเพื่อนก็สามารถทำได้เลยนะครับการรับเงินนะครับก็จะเป็นช่องทางในส่วนของบัญชี Shopee Pay นะใครที่ยังไม่เคยสมัครบัญชี Shopee Pay เลยเนี่ยก็ไปสมัครกันได้นะครับการดาวน์โหลดก็ไปดาวน์โหลดใน Google Play Store แล้วก็ App Store ได้เลยนะครับส่วนใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถสมัครทำเงินได้นะวิธีการทำเงินเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันก่อนว่าต้องดาวน์โหลดอะไรบ้างนะครับสิ่งแรกเลยนะครับก็เลือกเป็นกระเป๋าก่อนเลยเนาะเข้ามาที่ App Store หรือว่า Google Play นะแล้วก็ค้นหาได้เลยนะครับเป็นในส่วนของตัว Shopee Pay ใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็ค้นหาแบบนี้นะครับแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะผมจะมีลิงก์ของ Shopee Pay ไว้ให้ด้วยนะครับสามารถกดติดตั้งได้เลยต่อไปก็จะเป็นในส่วนของแอปทำเงินออนไลน์นะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการหารายได้เสริมออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับที่ผมถอนมาล่าสุดจำนวน 200 เนี่ยก็จะมีชื่อว่า AttaPoll นะครับเป็นรูปตัว A สีแดงแบบนี้เลยนะใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยนะครับก็พิมพ์ชื่อตามนี้ได้หรือกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้เหมือนกันนะสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครของแอป AttaPoll นะครับก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปด้วยนะสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของขั้นตอนการสมัครในส่วนของวิธีการใช้งานดูเพิ่มเติมในคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะสอนให้เนาะในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับจะมีทั้งหมด4เมนูเป็นเมนูภาษาอังกฤษเลยนะครับถ้าเราไม่เข้าใจว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันคืออะไรมันแปลว่าอะไรนะครับให้เราดูทีละเมนูด้านล่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เมนูด้านล่างขวามือก่อนเลยนะครับมันจะเขียนคำว่า my profile ก็คือจะเป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวต่างๆนะครับจะมีช่องทางการสมัครที่เราเลือกสมัครไว้นะแล้วก็จะมีการสอบถามไปยังแอดมินเมื่อเราเจอปัญหานะครับในข้อแรกเลยตามการแจ้งเตือนนะครับก็คือจะมีหัวข้อให้นะครับถ้าเราจะแจ้งเตือนไปที่อีเมลนะครับของแอดมินเนี่ยก็จะเลือกหัวข้อตามที่เราเจอปัญหานะครับเราเจอปัญหาอะไรเราอยากแจ้งปัญหาอะไรแล้วก็เลือกตามหัวข้อได้การแจ้งปัญหาตรงนี้ถ้าเราไม่เข้าใจว่าภาษาอังกฤษที่มันตั้งไว้เนี่ยมันขึ้นเป็นหัวข้อเนี่ยมันแปลว่าอะไรก็ใช้ Google ในการแปลภาษาได้เนาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยเก่งนะครับต่อมาข้อที่2เป็นในส่วนของโปรไฟล์ของเรานะครับในการตอบข้อมูลทั่วไป เหมือนกับตอบเรื่องส่วนตัวชีวิตประจำวันการเดินทางต่างๆนะครับหรือว่าสุขภาพเนาะเป็นข้อมูล Data นะครับที่เราจะต้องกรอกอยู่แล้วนะครับมีหัวข้อตามนี้นะครับแล้วก็มาเลือกตอบให้ครบเหมือนเป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับโปรไฟล์ของเรานะครับแล้วก็ตอบเข้าไปตรงนี้ให้ครบทุกข้อ อันที่ 3 Enter Referral Code นะครับจะเป็นการใส่รหัสของเพื่อนนะครับก็คือการเชิญเพื่อนเนาะถ้าเรามีรหัสโค้ดจากการเชิญเพื่อนมา หรือว่ามีคนให้โค้ดมาเนี่ยเราก็เอามากรอกลงในช่องนี้ได้ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ต้องกรอกก็ได้ ไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราใส่เราก็จะมีรายได้จากการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเข้ามาเพิ่มนะต่อไปนะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับการแจ้งเตือนเนี่ยก็เปิดแจ้งเตือนไว้เมื่อมีงานเข้ามานะครับอันนี้แนะนำให้เราเปิดตามนี้เลย แล้วก็กด continue ด้านล่างได้นะสำหรับ location นะครับอันนี้เราไม่สามารถแก้ไขได้ มันก็จะปักหมุดไว้ให้เราโดยอัตโนมัติเลยตั้งแต่เราสมัครนะ log out นะครับก็จะเป็นการออกจากระบบ ถ้าเราไม่ออกเราก็ไม่ต้องกดนะครับส่วน delete account เนี่ยจะเป็นการลบบัญชีทั้งหมดข้อมูลทั้งหมดที่เราทำไว้นะครับอย่ากดเด็ดขาดเนาะถ้าเรายังอยากจะเล่นอยู่หรือว่าเราทำยอดเงินไว้อยู่แล้วเนี่ยถ้าเรากด delete ไปบัญชีที่เราเคยสมัครไว้ตั้งแต่ตอนที่เราเล่นเนี่ยถ้าเรามาล็อกอินใหม่มันก็จะเป็นบัญชีใหม่เนาะมันไม่ได้เป็นบัญชีเดิมนะครับต่อมาเรากลับมาดูที่เมนูด้านล่างซ้ายมือซ้ายมือมันจะเขียนคำว่า earn นะครับที่เป็นรูปดอลลาร์นะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำรายได้ทั้งหมดของแอปนี้เลย จะมีหัวข้อด้านบนเป็น 3 หัวข้อนะมี Survey มีเกม แล้วก็มี Task นะครับก็จะมีหัวข้อที่เราสามารถทำได้เลยก็คือ Survey การตอบแบบสอบถาม ตอบแบบสำรวจ ซึ่งค่าตอบแทน เขาจะให้เราเป็นเงินบาทต่อ 1 งานนะครับ แต่ละงานเนี่ยค่าตอบแทนเนี่ยมันไม่ได้จำกัดเนาะว่าจะต้องได้เท่านั้นเท่านี้นะครับ ก็อยู่ที่งานที่เขาส่งเข้ามา อันนี้คือตัวอย่างงานที่ขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้นะครับ บางวันเนี่ยก็มีเยอะกว่านี้ บางวันเนี่ยค่าตอบแทนเนี่ยอาจจะหลักร้อยหรือว่า 200 เลยนะครับ ก็อยู่ที่งานว่าค่าตอบแทนมันเท่าไหร่ แล้วแต่ดวงคนที่เขาส่งงานเข้ามาให้นะ ตัวอย่างงานแรกนะครับ 69 บาทจุด64 สตางค์ใช้เวลาทำแค่ 10 นาที ในการทำก็คือเราจะต้องไปตอบข้อมูล ตอบแบบสอบถามตามที่เขาตั้งโจทย์มา กดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ตอบข้อมูลเป็นจริงนะ อย่าตอบมั่วนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้เงิน แล้วก็ข้อที่2เนี่ย8 สตางค์นะครับ 0.8 สตางค์นะ เป็นเงินบาท ใช้เวลาทำ8 นาที อาจจะไม่ถึง 8 นาทีหรอกนะครับ มันให้เราอยู่แล้วเนาะ งานที่3เนี่ย61 บาทนะครับ ถ้าบวกกับงานแรกเนี่ยก็ 130 บาทแล้วนะครับ 35 นาทีก็กดทำได้ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ9บาทจุด71 สตางค์ อันนี้ก็อยู่ที่งานเหมือนกันนะครับว่าจะส่งเข้ามาเท่าไหร่กี่บาท ใช้เวลาทำกี่นาที หลายๆคนเนี่ยเอาแอปนี้ในการหารายได้เสริมนะครับ แล้วก็ทำเงินได้หลักร้อยหลักพันหรือว่าหลักหมื่นไปเลยนะครับ หลายๆคนที่เขาทำได้เนาะ ใครที่อยากจะลองเล่นดูเนี่ยก็ลองเล่นดูได้ไม่ได้เสียเงินนะครับสำหรับเมนูเกมเนี่ยถ้าคนใช้งานทุกวันเนี่ยอาจจะมีเกมขึ้นมาให้เราเล่นเนาะเพราะว่ามันบอกว่าโชว์ในส่วนของ Survey นะครับก็คือเราจะต้องมาทำในส่วนของแบบสอบถามตรงนี้ก่อน มันก็จะมีงานจากการเล่นเกมเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เมนูที่2นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ wallet หรือว่ายอด balance เงินของเรานะครับที่เราได้รับจากการทำแบบสอบถาม ได้รับจากการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเข้ามา มันก็จะขึ้นตรงนี้ เราสามารถดู status ยอดเงินประวัติทั้งหมดที่เราทำได้มาด้านล่างได้นะกดด้านล่างได้เลยมันก็จะขึ้นในส่วนของรายได้ที่เราได้รับมานะครับตั้งแต่เดือนที่เราทำเนาะหรือว่าทั้งเดือนก็จะขึ้นให้เราดูว่าเราทำไปเท่าไหร่นะครับวันที่ 11 เดือน 3 เนี่ยผมถอนไป 200 นะวันที่ 9 เดือน 3 ถอนไป 1,000 นะครับอันนี้คือประวัติการถอนเงินแล้วก็การทำรายได้ให้เราเนี่ยกดมาที่ Cash Out นะ Cash Out เนี่ยก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกนะครับแต่ว่าจะแนะนำแค่ 2 ช่องทางในการถอนก็จะมีบัญชี Skrill แล้วก็บัญชี Shopee Pay ถ้าเราต้องการที่จะถอนขั้นต่ำเลยนะครับแล้วก็อยากได้รับเงินโดยที่ไม่ต้องหักค่าธรรมเนียมก็แนะนำเป็น Shopee Pay นะเพราะว่าตัว Shopee Pay เนี่ยจะใช้งานเหมือนกับบัญชี True Money Wallet เลยนะครับไม่มีการหักค่าธรรมเนียมโอนเงินเข้าธนาคารได้ก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมสำหรับบัญชี Skrill เนี่ยมันจะมีขั้นต่ำในการโอนย้ายนะครับแล้วก็จะมีการหักค่าธรรมเนียมอันนี้ก็จะไม่คุ้มและก็การสมัครจะยากกว่าบัญชี Shopee Pay เนาะเลือกไปที่ Shopee Pay การแลกเงินขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 200 300 500 แล้วก็ 1,000 1 วันเนี่ยคุณจะแลกกี่ครั้งก็ได้ไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งแล้วก็แลกได้เลยวิธีการเติมเงินก็กดแลกปุ๊บมันจะให้เราเติมเข้า Shopee Pay เลยโดยการใช้เบอร์ของ Shopee Pay นะแล้วก็ไปสมัครก่อนนะครับเมนูต่อไปนะครับเป็นเมนูที่3นะครับก็จะเขียนคำว่า invite นะครับที่เป็นรูปคนเนาะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของช่องทางการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนในการทำรายได้เพิ่มเติมอันนี้เนี่ยทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกันในการทำเนาะเขาไม่ได้จำกัดนะครับอยู่ที่เราเองว่าเราอยากมีรายได้เพิ่มหรือเปล่าถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่มเติมจากการใช้งานอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถมากดตรงนี้ได้นะครับแล้วก็แชร์เป็นลิงก์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หรือจะไปทำเป็นวิดีโอลงใน YouTube ลงใน TikTok ก็สามารถทำได้นะอันนี้ก็อยู่ที่เราเองว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำเนาะสามารถใช้รหัสโค้ดนี้ในการโปรโมทได้ค่าคอมมิชชั่นที่เขาให้เราเนี่ยจากการไปแนะนำเพื่อนมีคนทำรายได้เข้ามาเขาก็จะแบ่งให้เราอีก 10% จากการใช้งานของเพื่อนนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับในการทำรายได้เสริมออนไลน์โดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ทำเวลาไหนก็ได้นะครับเมื่อมีงานแจ้งเตือนเข้ามาเราก็เข้ามาทำได้เลยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ